สนับสนุนโดยตูมเดียวเขียวทั่วปัตตภีต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
คุณผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ป๋องก็บอกไปแล้วนะครับให้เราทราบแล้วว่าชนิดของปุ๋ยมีอะไรไปบ้างนะครับแล้วสิ่งไหนที่ควรจะใช้กับอะไรยังไงนะครับแต่ว่ามีคำถามมานะครับอาจารย์ครับทาง
ครับ
Facebook ทาง แม็กซาโกทีวีของเรานะครับเขาบอกว่าเหตุใดเมื่อใส่ปุ๋ยให้พืชในปริมาณมาก
ครับ
พืชจึงเหี่ยวเฉา
เขาถามมาว่าอะไรนะเหตุใด
เหตุใดใส่ปุ๋ยให้พืชปริมาณมากพืชจึงเหี่ยวเฉา
อ๋อ ถ้าใส่มากไปพืชเหี่ยวว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับนะฮะ ก็เหมือนพุทธองค์บอกแล้วครับอันไหนที่มันมากไปมันก็ไม่ดีน้อยไปมันก็ใช้ไม่ได้นะฮะก็ต้องเดินสายกลาง นะครับนะฮะ คือเรื่องของปุ๋ยเนี่ย เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับนะฮะเรื่องของปุ๋ยเนี่ยอย่างที่บอกว่า ปุ๋ยเนี่ยความหมายก็น่าจะเป็นปุ๋ยเคมีท
เนี่ยผีมกำลังเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นอินทรีย์หรือว่าเป็นเคมี
่เขาถามมานะ ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์คงเป็นไปไม่ได้
อืม
นะคงเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดเหตุการณ์นี้
อืมครับอืม
นะครับเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยปริมาณธาตุอาหารต่างๆเนี่ย มันไม่เข้มข้นมันมีน้อยอยู่แล้ว
อ๋อ
มันมีน้อยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับนะฮะถ้าอย่างที่ขึ้นทะเบียนปุ๋ยเคมีทุกวันนี้ขึ้นทะเบียนเนี่ย มันต้องขึ้นเท่าไหร่อะ NPK เนี่ยนะฮะต้องประมาณ อย่างละไม่เกิน1% 1% นะครับถึงจะขึ้นทะเบียนอะไรอะไรเงี้ยนะตามหลักเกณฑ์ของการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอะไรเข้านะ
ครับ ครับ
ฮะทีนี้ ปุ๋ยเนี่ยนะครับทุกวันเนี่ย เราก็พยายามที่จะ ต้องบอกพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรว่าไม่ว่าคุณจะ ปลูกพืช หวังผลนะฮะโดยเฉพาะพืชที่เป็นเกษตรอุตสาหกรรม เราต้องการผลผลิตต่อไร่สูงๆเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็ไม่ควรที่จะใส่เฉพาะ เคมีอย่างเดียว
อืมอืม
นะครับ เพราะว่า ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ยนะครับนะฮะ มันดี มันก็มีเสียอยู่เหมือนกัน
อืม
ควรที่จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ลงไปด้วย นะปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพราะว่า
ครับ
บางจังหวะพืช นะครับมันต้องการธาตุอาหารที่เกิดจากอินทรีย์ มากกว่า
ครับ
เคมี และในสภาวะที่ปุ๋ยเคมีมีราคาแพงเนี่ย
อืม
บางโอกาสบางจังหวะนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เคมี
ก็คือมันสามารถที่จะมา
มัน สามารถที่จะเอาอินทรีย์ใส่เนี่ยนะครับนะฮะมันก็จะช่วย
จุนเจือกันได้อย่างเงี้ยเหรอ
มันจะช่วยประโยชน์ทั้งสองด้านได้ด้วยกันได้ดีกว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม ครับ อืม
นะครับนะฮะทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเข้าใจนะก็จะมีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ลงไปด้วย
อืมอืม
นะครับนะฮะ แล้วก็ปุ๋ยเคมีเนี่ยก็ใส่แต่ว่าใส่เป็นบางช่วง นะครับอย่างปุ๋ยเนี่ยโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับ
ครับ
การใส่ปุ๋ยเนี่ย นะครับง่ายๆก็คือว่า ใส่ปุ๋ยทุกคนจะถามว่าใส่ปุ๋ยช่วงไหน
อืมอาจารย์
นะใส่ปุ๋ยช่วงไหน นะครับ ถ้าอย่างเป็นปุ๋ย NC เนี่ยมันไม่มีปัญหา
ครับ
ถูกไหมคุณใส่ได้ทุกช่วงครับนะครับ ร้อนฝนหนาว
อืม
ขอให้มีปุ๋ยใส่เลยใส่ไปเถอะมันไม่มีปัญหาอะไรกับต้นพืช
ครับ
มันไม่มีปัญหาอะไรกับดิน นะฮะเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้มันก็คือธรรมชาติมันก็ค่อยๆปลดปล่อยค่อยๆย่อยสลายค่อยๆปลดปล่อยกันไป
อืม
นะฮะก็ค่อยๆไปมันก็ทำให้คุณภาพของดินเนี่ยดีขึ้น นะครับนะแต่ปุ๋ยเคมีเนี่ย
ครับ
นะฮะ ใส่เหมือนปุ๋ยอินทรีย์ได้ไหมล่ะนึกอยากจะใส่ก็เดินไปใส่นึกอยากจะใส่ก็เดินไปใส่อย่างนี้เหรอมันก็คงจะสิ้นเปลืองไม่ได้
อืม อืม
ถูกไหม
ครับ
ง่ายๆก็คือเราคิดหลักเกณฑ์ง่ายๆถ้าจะใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับนะฮะ ใส่เมื่อหนึ่ง เมื่อเราต้องการสร้างใบ
อ๋อครับ อือฮึ
นะสร้างใบ โอเคแหละแน่นอนแหละครับนะฮะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับนะฮะ เวลาต้องการสร้างใบเนี่ย ต้องการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนเนี่ยสร้างใบเนี่ยอย่างรวดเร็วเนี่ยเราก็ต้องใส่เคมีลงไป นะครับเพื่อให้ค่าของ CN ratio เนี่ย
อะฮะ
นะฮะมันเปลี่ยนไป
ครับ
นะฮะมันเปลี่ยน นะครับนะฮะ พอเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเนี่ยค่า CN ratio มันเปลี่ยนนะครับก็คือไนโตรเจนมันมีมากกว่าคาร์บอน นะฮะพอไนโตรเจนมีมากกว่าคาร์บอนเนี่ยปุ๊บนะครับ พืช มันก็จะออกใบซะมากกว่า
อืม
นะฮะพืชมันจะเป็นสัดส่วนที่มากกว่า
ครับ
ไนโตรเจนมันมากกว่าคาร์บอนเนี่ยพืชมันก็จะออกเป็นใบมากกว่า
อืม
นะฮะมันก็จะ ช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างใบแตกใบอ่อนนะฮะ พอแตกใบอ่อนขยายใบอ่อนไปเป็นใบเพสลาสะสมอาหารชุดที่1ชุดที่2อะไรก็แล้วแต่พ่อแม่น้องเกษตรกรต้องการ
ครับเพราะว่าผมเคยเห็นอาจารย์แบบอย่างประเภทว่าใส่ปุ๋ยไปแล้ววันนี้แต่เหมือนกับผ่านไปสัก3-4วันแต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นไงครับเม็ดปุ๋ยก็ยังแบบ
นะครับ ครับ
เหมือนยังเป็นเม็ดอยู่อย่างนั้นยังไม่ละลายอะไรเงี้ยก็ไปเหมือนกับไปใส่เพิ่มอีกอย่างเงี้ยอาจารย์
นั่นฮะก็คือบางคนก็คือใจร้อนไง
อ๋อ
บางทีเกษตรกรใจร้อน อยากจะให้มัน
เหมือนกับน้อยไปเปล่า
โตเร็วอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะคือมันอย่างที่บอกก็บางทีก็เจอเหมือนกันเพราะบางทีเม็ดปุ๋ยยังไม่ละลายเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคุณใส่น้ำตาม
<chuckles> ครับ เออ อา
ปริมาณขนาดไหนยังไง
ครับ
นะฮะอันเนี้ยมันก็จะเป็นคำตอบที่ตอบเดี๋ยวจะตอบในคำถามตรงนี้แหละ
อืม
นะครับนะฮะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง นะครับนะพอเราใส่ปุ๋ยนะช่วงการสร้างใบใช่ไหม
ครับ อืมสร้างใบครับ
อันนี้ก็คือใส่ปุ๋ย
ครับ
สร้างดอก
สร้างดอก
เนี่ยก็ต้องใส่ปุ๋ย
อืม
นะแล้วก็ ต้องการให้มีผลผลิตนะครับนะฮะ
ครับ
กำลังติดผลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะฮะก็อันเนี้ย คือการใส่ปุ๋ยจำง่ายๆแค่นี้เพราะนั้นเขาถึงมี NPK N สร้างใบเนี่ย
ครับ
N สร้างใบก็ใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงๆอะไรเงี้ยสร้างใบ นะฮะ
P
ตัว P
ครับ
นะฮะเร่งในการ ติดดอก นะฮะติดดอก ออกผล
ครับ
นะเร่งในการสะสมอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะฮะเพื่อการติดดอกอะไรต่างๆพวกนี้ก็
อืม
ใช้ตัวกลางสูงๆ
อื
พอติดผลผลิตแล้วอะไรต่างๆแล้วนะครับก็ตัวท้ายสูงๆพวกโพแทสเซียมสูง
ม ครับ
NPK นะทีนี้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็จะมีเข้าตรงนี้ที่ว่า ทำไมถึงบอกว่า ใส่ปุ๋ยมากแล้วทำไมพืชถึงเหี่ยวเฉา
ใช่ครับ
อย่างที่บอกครับน้องแม็ก
อืม
ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของเคมี นะครับ เวลาเราใส่ลงไปปุ๊บเนี่ย นะครับเวลาใส่ลงไปปุ๊บนะฮะ เราต้องให้น้ำตาม
อ๋ออืมครับ
ต้องให้น้ำตามเพื่ออะไรฮะก็ต้องเพื่อให้มันละลายไง เพื่อให้มันละลาย พอมันละลายแล้วมันถึงจะแตกตัวออกมานะฮะเป็นธาตุอาหาร นะครับ ธาตุอาหารต่างๆนี้มันก็จะละลายไปพร้อมกับน้ำซึมลงสู่ดิน
อาครับอืม
นะซึมลงสู่ดิน นะลงสู่ดินไปในช่องว่างของเม็ดดิน ลงไปเรื่อยๆจนเจอรากพืชอ่ะ นะรากพืชมันก็อยู่ในดินมันก็จะ คอย ดูดกิน
ครับ
ธาตุอาหารต่างๆเหล่านี้
อืม
นะครับ ทีนี้ การกิน รากพืชเนี่ยรากพืชเนี่ยนะครับนะฮะเวลามันจะดูดกินธาตุอาหารเนี่ย นะครับมันก็มีกระบวนการ ทาง ชีวเคมีของมัน
ครับ
นะครับ โดยกระบวนการที่พืชจะดูดกินธาตุอาหารเนี่ย นะครับ โดยองค์ประกอบก็คือว่า มันมีอยู่3รูปแบบ
อืม
3รูปแบบ
ครับ <coughs>
คือ1นะครับ กระบวนการเขาเรียกว่ากระบวนการไหล
กระบวนการไหล
กระบวนการไหลก็คือรูปแบบของสารละลายเนี่ยที่มีปริมาณมากเนี่ยไหลเข้าสู่รากพืช ไหลเข้าสู่รากพืชนะครับนะฮะ
อือฮึ
เมื่อพืชเกิดกระบวนการคายน้ำ
อืม
เกิดกระบวนการคายน้ำก็หมายความว่าคือการดูดของรากกับการคายน้ำของปากใบเนี่ยมันจะสัมพันธ์กัน
อ๋อครับอืม
นะ มันจะสัมพันธ์กัน นะพอพืชคายน้ำออกไปทางปากใบเนี่ยพืชคายน้ำออก นะครับมันก็เหมือนการลักน้ำอ่ะ
ราก
เห็นไหมพอออกปุ๊บข้างล่างก็จะดูด
มันก็จะต่ออามันก็ขึ้น
ออกปุ๊บข้างล่างก็จะดูดขึ้นไปแทนที่
ครับ อืม อืม
เห็นไหม
ครับ
นะมันก็จะดูดพา ธาตุอาหารต่างๆเหล่านี้ที่มันละลายอยู่กับน้ำนะครับมันก็จะสามารถ พืชมันก็สามารถจะรากพืชมันก็จะดูดขึ้นไปได้ นะครับ อย่างที่สองก็คือเขาเรียกว่ากระบวนการแพร่นะครับ
กระบวนการแพร่
กระบวนการแพร่ก็คือเรื่องของความเข้มข้น ความเข้มข้นที่ต่างกัน ความเข้มข้นที่ต่างกันนะฮะก็คือว่า พื้นที่ไหนที่มีความเข้มข้นมากกว่า นะครับ มันก็จะแพร่เข้าไปสู่พื้นที่ที่มีความเข้มข้นน้อย
โอ้โหระบบ การทำงานของพืชนี่มันซับซ้อนขนาดนี้เลยอาจารย์
มันซับซ้อน
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย
<laughs> นะฮะมันซับซ้อนนะครับนะฮะอันเนี้ยนี่คือกระบวนการแพร่เข้าไป
โอ้โห อืม
นะฮะเรื่องของความเข้มข้น
ครับ
นะครับมันต่างกันกับสารละลายนะเห็นไหม
อืมครับ
นะฮะกระบวนการที่3คือกระบวนการยืดตัวของราก
ยืดตัวของราก
รากเนี่ย มันจะยืดตัวอยู่ตลอด มันจะเจริญเติบโตมันจะค่อยๆยืดตัวเพื่อจะชอนชัยไปเรื่อยใช่ไหม นะพอจังหวะที่มันยืดตัวปุ๊บเนี่ยพอมันไปสัมผัสกับอนุภาค ของสารต่างๆที่มันอยู่ ในดินเนี่ย
อืม
นะฮะมันก็ จะเกิดการจับประจุของไอออนบวกไอออนลบเนี่ย นะครับ กลับเข้าไป ลำเลียงเข้าไปดูดกินเข้าไป
โอ้โห
เห็นไหม
มัน
ทีนี้ทั้ง3กระบวนการเนี่ย
อืมครับ
นะทั้ง3กระบวนการนี่นะครับ มันจะเกิดขึ้น ในสภาวะที่มัน มีความแตกต่างกัน
อืม
เห็นไหมอันนี้ตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะอย่าง การที่ รูปแบบของสารละลายเนี่ยนะฮะอย่างสารละลายพวกนี้อย่าง พืชมันจะดูดกินอะไรอ่ะ สารละลาย เดี๋ยวเอาไว้ช่วงที่3แล้วกัน
ได้อาจารย์ครับนะครับโอ้โหบอกเลยว่านี่คือการทำงานของระบบต้นพืชนะคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้เวลาเห็น ครับ ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะถ้าเราเจาะลึกไปจริงๆอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อดีกว่าครับในช่วงสุดท้ายของเกษตรต้องรู้ดูให้ดีในวันนี้ครับ สนับสนุนโดย แซงคิวพืชโตไวไร้ขีดจำกัดต้องแซงคิว
และฟังกี้ หยุดเชื้อราทันทีใช้ได้ทันใจ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ต้องฟังกี้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก